อันนี้จะกดสล็อต อีกรอบ
แค่สามตัวเองแต่คูณห้า
โอเคเดี๋ยวแป๊บนึงดูนะครับ
มาแล้ว
อันนี้ก็คูณเยอะนะถ้าได้อันนี้ลายนี้ไม่ค่อยมีคน
คูณห้าใช่ ครับเมื่อกี้เขาได้อย่างงี้ไง
คนเล่น อันนี้จะขอถ่ายของเพื่อนบ้านข้าง ข้างตู้นะ คูณด้วยสิบนะ
เพราะว่ามันมีแค่สามตัว
เอาตัวดำ
หนึ่ง
อ่าลงให้แล้วครับ มีคูณไหมอ้าวโจ๊ก
ไม่มีอะไรเลย
โจ๊ก ถ้าอันนี้จะคูณเยอะนะครับ ถ้ามันลงให้
สี่
สี่
ไม่มีอะไรวะ
ต้องได้ ต้องได้ครับ ต้องได้
ห้า
เอ้ย นี่ได้แล้วครับ เอ แต่คูณเยอะอยู่ครับ มันก็ส่วนมากจะมาสามช่องแรกแค่นี้แหละ
ใช่เมื่อกี้ค่อยได้ค่อยได้นี่
แต่คูณเยอะ อืม มันเข้าช่องพอดี
ใช่ได้สี่พันจากตัวเฉพาะตัวเนี่ย
สามสิบบาทเหรอ
ใช่สามห้าบาท
อืมโอเค
ค่อยเลยมาห้าร้อยเหมือนกันเนี่ยแหละเพราะเงินมันมันมีอยู่ห้าร้อยพอดี
อืม เมื่อกี้มาลุ้นของป้านะครับ
ว่าถ้าเล่นสามสิบมันก็ได้หนึ่งเองนี่คุณ
พอพอดี ตอนนี้เขาให้ถ่ายได้อะถามเขาแล้ว
ถ้าไม่ถ่ายหน้าคน
เดี๋ยวจะถ่ายให้ดู ว่าสล็อตจากของกินเป็นไงเห็นเพื่อนๆที่สนามเปตองเล่นกันเยอะเหลือเกิน บวกสองโบนัสนะ ดูนะครับว่าจะได้เท่าไหร่
เอมันจ่ายจ่ายจ่ายเท่าไหร่วะ อ๋อนี่สี่ร้อย
อ่าดูนะ
ห้าสิบคูณ
ห้าสิบคูณสี่สี่ร้อยแล้วแล้วก็อะไรอีกวะ
เพราะมัน เพราะมันสิบมีตัวเดียว
อืม
เพราะมันสิบไงเพราะมันไม่คูณได้ห้าไงเนี่ย
เอ๊ะหกแล้ว อ๋อเขาได้อะไรนะบวกโบนัส
มาโอ้ดูแจ็คห้าตัว
โอ้โห
แล้วตัวแกไม่มีตัวคูณ
ส่วนส่วนมากตัวแจกก็อยู่สามตัวหน้านี่แหละครับนี่ไงเสียดาย ถ้าถ้าเต็มลายเมื่อกี้ป่าได้มันไปซ่อนอยู่อะ
เก้า สิบ
ดูนะครับเขาจะให้เท่าไหร่จากเงินหนึ่งพันบาท
เอ็ด เป็นห้าร้อย
ไอ้นี่ได้ยศโอ้โหเห็นปลาอย่างดีไม่ได้ ได้แปดร้อยครับสรุปว่าได้แปดร้อยของตู้นี้
น้อยมาก
จะมาลุ้นตู้ของผมครับว่ามันจะได้ไหม ฟรีเกม จะดูนะครับ จะจะลุ้นมาลุ้นฟรีเกมนะว่าจะได้ไหม อันนี้ลงให้ไหลธรรมดา เห็น เขาเล่นที่สนามเปตองเล่นจากโทรศัพท์ก็คือปั่นสล็อต ก็คือแบบเดียวกันนี่แหละครับ ถึงจะปั่นตาละบาทแต่ว่า มันบ่อยมันเยอะมันก็ อืมสรุปแล้วสล็อตไม่ได้ให้กำไรคนโอ้มีคนจองเหรอ
อ่าแต่
ลืมบัตร อันดูนะครับ ไอ้เอห้าตัวนี้จะจ่ายสองร้อยนะครับ นี่ได้เหรียญนะ อันนี้จะจ่ายสามสิบบาทนะ ถ้าจำไม่ผิด สามห้าครับ ดูนะครับ ดูใส่ไปพันหนึ่งนี่มันจะได้ไหม ฟรีเกม ได้ใช่ไหมโอ้ไม่ได้
ได้ แต่มันคูณห้าไงอยู่
อ๋อโอเค
ตัวเนี้ยตัวนี้จ่ายเท่าไหร่อ่ะ
หืม
ตัวลัคกี้จ่ายเท่าไหร่
ผมผมจะเอาเสียงขึ้นนะครับ มันจะได้ยินชัดๆ เนี่ยมันจะดังหลอนเราอย่างเงี้ยครับ โอ้โห ดังหลอนอยู่เนี่ยครับ มันต้องมีสามเหรียญนะอ้าวสามครั้งซ้อนแล้ว มา
ตาเดียวหมดเลยร้อยห้าสิบ
โอ้
ปิด
โอ้สี่ครั้งแล้วครับ เนี่ยมันจะล่อให้เราตามจนหมดนะ ดังแต๊ดแต๊ด
ตัวขีด
ไม่มีลายมามามาลงให้ให้รู้เลยว่าจะมีสสง อ้าวเห็นแล้วครับ
เอา
<laughs> ว้าวได้ดู
เนี่ยมันมีหมดเลยอ่ะ
ได้ดูฟรีเกมฮะ
หมดเลยอ่ะ
ถูกไง
หนึ่งสองยกเว้นอันนี้
ฟรีเกมเหรอ
ใช่นี่ไง
อ๋อเขาทำไว้อ่ะเหรอ
ไม่มีคนเล่น มีคนเพิ่งเล่นไปที่ได้เก้าแปด
อืม อ่าดูนะครับว่าผมจะได้เท่าไหร่
แต่เขาเล่นหกสิบ
อ๋อผมไม่ให้มันแรน random แน่เพราะว่าอันนี้มัน random นะครับ
ใช่
อยู่ที่ว่ามันจะให้อันไหนฮะ ผมจะเลือกที่สิบห้านะครับ
คูณด้วย
อ่าดูนะจะเลือกที่สิบห้าพอนะอ่าดูนะครับ
ห้าแปดสิบนี่ตัวคูณ
อ่ามีตัวคูณจะเยอะขึ้นมาหน่อยนะแต่ว่าเกมก็จะน้อยมาหน่อยนะ อันอันนี้พอใจแล้วนะครับ ถึงจะได้เท่าไหร่ก็ก็คงจะหยุดได้ดูฟรีเกมนะครับสามครั้งแล้วครับแต่ไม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 ่ลงอะไรเลย อ่าอ้าวอ้าวอ้าวโจ๊กไม่ลงนะครับตัวปลาไม่ลงครับพอได้ฟรีเกม ดูจะได้ถึงพันไหมพี่น้องอ้าวมาอยู่ข้างท้ายอันนี้ได้อะไรเนี่ย ไม่เต็มครับ
เก้า ไม่เต็มเสียดาย
แต่ก็จะบวกฟรีอีกสามเกมนะ จะดูนะครับว่ามันจะจ่ายผมให้ถึงพันไหม
โอ้ได้สามเกมเลยเหรอปลาตัวไม่สามเกมเหรอ ปลาได้
ได้เก้า ได้ฟรีอีกสามเกมนะ
ใช่
จะดูนะ
สิบห้าเป็นสิบแปด
เอ อ่าอ้าวพอได้ฟรีเกมโจ๊กก็ไม่ลงเออ ให้มันได้อย่างนั้นเออ
อาจจะได้ฟรีเกมอีกอันหนึ่งก็ได้
เออ เนี่ยปลาไปซ่อนอยู่ข้างหลังนะอ่านี่นี่นี่ไม่ได้อีก เอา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  คืออะไรเนี่ย
สิบห้า
เต็มไหมไม่เต็มลายครับ
จะได้เอว่ะ
สิบสี่
แม่
ออฟยี่สิบมาดูนะครับยอดที่ให้คือแค่นี้อ่ะ
เหลือหกเกม
นะลุ้นหกหกเกมสุดท้ายครับลุ้นหกเกมสุดท้ายมันจะให้จักบาท เอาเอาเอาหมุนเล่นแล้วอีพอสิบเจ็ดแล้วครับ เอา จะถึงสามร้อยไหมเนี่ยเอา
แปด
เอ้ย
ยี่สิบแล้ว
เอ้ยนี่ได้แน่ได้แน่
โอ้ได้แล้ว เอ ไม่ได้ได้
เออยู่ไหนไม่ได้ได้เจครับได้เต็มลายแล้ว
โอ้ โอเคคูณด้วยคูณด้วยแปดด้วย
ไอ้ คูณด้วยแปดนะโอเคได้แล้วได้ ได้ตอนนี้เลิกเลยครับ
ไม่ถึง
สิบเก้าโชคดีมากครับ อ่า คูณด้วยแปดเท่ากับสี่ร้อย
เอคูณหนึ่งร้อยได้แปดร้อย
แปดร้อยแล้วก็บวกด้วยอีกสี่ร้อยห้าสิบตัวไหนไม่รู้ครับ
อ๋อตัวสิบ ตัวสิบครึ่งหนึ่ง
อ่าเอาตัวนี้นึกว่ามันให้ double
โอ้ตัวนี้ตัวนี้น่ะตัวนี้เยอะเลย
เอ้ย โอเค
เขียวเขียวไม่
ได้ได้เยอะ
เขียวเหรอ
อ่าเหรียญเขียวมีอันหนึ่งครับโชคดีมากครับ
อันนี้ไม่มีสีเขียว สีเขียวสูงสุดอ่ะ
หืม มีมีมี
อันนั้นไม่มีสีเขียว
มี
ไหนอ่ะ
มี อืมเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะไม่กดรันนะฮะเจอให้ดูทั้งหมดเลย
โอ้ ร้อยหนึ่งสีเขียวได้แปดร้อย
สีเขียวได้พันหนึ่งสีฟ้าได้แปดร้อยเอ้า โอ้โหสิ้นชีพที่วาง
ได้กำไรตั้งพันกว่า เขาจับอะไรเป็นเงินเป็นทองหมดเลยเจ้า
อืมเดี๋ยวนะมันมันมีเศษ หรือจะเอาออกเลยไม่แน่ใจครับเดี๋ยวสรุปแล้วได้กำไร
หนึ่งพัน
สอง เอ้ย
เจ้าลงมาเท่าไหร่
พันหนึ่งไง
พันหนึ่งก็พันเก้าร้อยสิบเอ็ด
อ๋อเกือบสองพัน คงพอแล้วมั้งครับหรือยังไง อ่าดูดูนะครับ